อากาศร้อนมากๆนะคะ ปีนี้อุณหภูมิมันก็ขึ้นไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันร้อนแปลกๆ มันร้อนแบบ มันร้อนมากอะ ร้อนจนไม่สบายตัว ว่างั้น ฉะนั้นเราก็จะฟาดแต่น้ำเย็น ก็ไม่ค่อยไหวนะคะ เพราะว่า น้ำเย็นเนี่ย กินน้ำเย็นติดๆๆๆกันเลยตลอดเวลาเนี่ย มันก็ไม่ค่อยดีกับร่างกายนะคะ เราก็เลยต้องหา การหาน้ำดื่มแบบธรรมชาติทางเลือกนะคะ พ่อก็เลยพามา ซื้อหม้อดินค่ะ หม้อดินที่นี่ คนส่วนใหญ่ที่เขา ไม่นิยมใช้ น้ำในตู้เย็นนะคะ หมายถึงว่าไม่อยากดื่มน้ำจากตู้เย็นหรือว่าใส่น้ำแข็งเนี่ย เขาก็จะมาซื้อหม้อดินแบบนี้นะคะ ไปใส่น้ำ แล้วน้ำมันจะเย็น อ่า ทีนี้เราก็ต้องการพิสูจน์ค่ะ ความจริงแล้วแม่หญิงเคยได้ดื่มอยู่ตอน ที่ เอ่อ เอ่อ แม่ของพ่อบ้านนะคะ เขายังอยู่ตอนนั้นนะยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เขาก็ชอบดื่มน้ำจากหม้อดินค่ะ เขาก็ไม่ชอบดื่มน้ำจากตู้เย็น แต่พอเขาตายไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีใครทำอีก ส่วนใหญ่ก็จะดื่มน้ำธรรมดากันนะคะ พ่อพามาซื้อหม้อดิน ร้านตรงนี้อยู่แถวแถว ไม่ใช่แถวบ้านนะคะ ก็ใกล้บ้านนั่นแหละ แต่ว่าอยู่อีกถนนหนึ่ง อืม เป็นถนนหลัก แถวนี้เขาจะเป็นแหล่งขายนะคะ สังเกตว่าจะมีหลายๆร้านที่ขายพวกหม้อดินผลิตภัณฑ์จากดินเนี่ยนะคะ ติดๆกันเลย มันไม่ใช่แค่หม้อดินนะคะ มันจะมี อ่า สารพัดหม้อค่ะ ที่จะเอาไปต้มยาบ้าง เอาไปทำโยเกิร์ตบ้าง อ่า แล้วก็จะเป็นถ้วยเล็กๆ ที่ใช้สำหรับเอาไว้จุด อาร์ตี้นะคะ จุดเทียนนะคะ อ่า อันนั้นก็มี กำลังเลือกอยู่นะคะ แล้วก็สอบถามราคา งานนี้น้องแซมเป็นตากล้องนะคะ สรุปแล้วก็จะซื้อมาหนึ่งใบนะคะ สนนราคาก็อยู่ที่ สามร้อย รูปีค่ะ คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พอเราได้หม้อมาแล้วนะคะ เราก็จะล้างให้เรียบร้อยเลย อันนี้คือล้างกันแล้วนะคะ ล้างให้สะอาดทั้งด้านในด้านนอก แล้วคว่ำแห้งเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นกรรมวิธีในการทำให้น้ำมันเย็น ด้วยความที่หม้อเขาก้นมันเป็นโค้งๆใช่ไหมคะ เราไม่สามารถวางบนโต๊ะที่มันเป็นพื้นราบได้ เขาจะเอียงไปเอียงมา เราก็จะต้องหากะละมังมาค่ะ หากะละมังมาใบหนึ่งนะคะ ที่มันแบบว่าพอดีกันกับก้นหม้อ แล้วก็เอาทรายนะคะ ทรายอะไรก็ได้ค่ะ ทรายก่อสร้างอะไรก็ได้ ใส่ลงไปในกะละมัง ที่เห็นเป็นมือนี่คือมือน้องแซมนะคะ อันนี้ทรายไปขโมยข้างบ้านมาค่ะ <laughs> ไม่ใช่ข้างบ้านหรอก บ้านญาตินะคะ เขากำลังก่อสร้างพอดี เลยบอกขอทรายสักถุงหนึ่ง หลายๆคนเคยถามว่านะคะทำไมคนอินเดียเนี่ยไม่ชอบกินน้ำแข็ง เวลามาเที่ยวอินเดียเนี่ยหาน้ำใส่น้ำแข็งนี่คือยากมาก ก็ มันก็มีเหตุผลนะคะ เขาบอกว่าการที่เราดื่มน้ำเย็นจัดๆโดยตรงเลยเข้าไปในร่างกายเนี่ย มันทำให้ระบบในร่างกายที่ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีความร้อนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันรวน นะคะ เขาก็เลย ไม่นิยมกินน้ำบอกว่าถ้าดื่มน้ำเย็นจัดๆเข้าไปนะ เดี๋ยวต่อไปนะก็จะไม่สบาย แล้วก็ไม่สบายจริงๆ มันจะแบบ เป็นหวัด เจ็บคอ เป็นไข้ไปนู่นเลย เออ เป็นจริงค่ะ
โอเค
อันนี้ก็เคยเห็นมานะคะ อ่ะ พอได้ทรายได้ระดับแล้วนะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ย ให้มันเป็นหลุมลงไป มันจะได้พอดีกับก้น
ทำให้มันเป็นแอ่ง
หม้อนะคะ พอทราย เกลี่ยได้ที่แล้วนะคะ
ผักกั้นโช
ก็วางหม้อลงไปค่ะ เอ๊ะ เราว่ามันสูงไปนะ เดี๋ยวเอาทรายออกสักหน่อยดีกว่า อ่า เอาทรายออกไปแล้วนะคะ พอดีแล้วทีนี้ เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ หม้อนี้ก็ได้อยู่หลายลิตรนะคะ เติมไปหม้อ หม้อที่ใช้เติมน้ำเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ สี่ลิตรนะ ก็ใส่ไปสองหม้อแล้วก็ยังไม่เต็ม เพราะฉะนั้นหม้อดินเนี่ยน่าจะอยู่ที่ สิบลิตร โดยประมาณนะคะ เอาเปียกไปหมด ยกหม้อน้ำน้องแซมยกไม่ไหวนะคะ เลยให้ น้องซิมรันมาช่วยเทให้ อ่ะ ใส่ไปแค่สองหม้อพอ ส่องกันใหญ่
ปิดฝา
แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ
ทีนี้ก็รอให้มันเย็น
ต้องรอไม่ใช่ว่าใส่ปุ๊บแล้วเย็นทันทีนะ ทีเนี้ย เดี๋ยวน้องแซมเขาจะชิมนะคะ ว่า เอาน้ำใส่ไปปุ๊บเนี่ย มันเย็นเลยไหม อืม หน่วยกล้าตาย ชิมก่อนนะคะ ผลปรากฏว่า
เย็นไหม ก็เพิ่งจะใส่มันจะไปเย็นอะไร
มันยังไม่เย็นหรอกค่ะลูก
รอสักครึ่งชั่วโมง
มันจะต้องทิ้งเอาไว้ก่อน ประมาณสองวันนะคะ
ไปเดี๋ยวค่อยมาชิมใหม่
ในอุณหภูมิห้อง มา ครบสองวันแล้วเรามาชิมกันใหม่ คลิปนี้ก็จะเป็นน้องแซมคนดีคนเดิมนะคะ ตั้งแต่ไปซื้อยันใส่น้ำยันชิม น้องก็จะเป็นคนชิมให้นะคะ เรามาฟังกันว่าเย็นหรือไม่เย็น อืม เย็นใช่ไหม ผ่านค่ะ